Preview. Preview.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีรพลนะครับในเว็บไซต์ Vegas Live Fanpage โถจานของเรานะครับดูตามช่องทางข้างล่างนี่เลยฮะ มีทั้งสองช่องนะครับ โถจานแล้วก็เว็บ แฟนเพจ YouTube ดูสกอร์นะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับหลายคนสอบถามเข้ามานะครับว่า ไอ โปรแกรมคำนวณฟุตบอลเป็นยังไง นะครับผมแนะนำคุณผู้ชมไปแล้วใครอยากลองเนี่ยเข้ามาได้เลยนะฮะตอนนี้คนอยากจะมาเล่นสนุกกับเรานะฮะมากมายเลยนะครับมันก็คือเหมือนสมัยก่อนนะครับเราไปกินก๋วยเตี๋ยว เครื่องคิดเลขไม่มีนะครับคน ที่จะเป็นคนคิดตังค์ได้มีไม่กี่คนในร้านก็ยี่สิบ สามสิบ เจ็ดสิบน้ำแก้วหนึ่งสองบาทนู่นนี่นั่นเป็นสองร้อยแปดสิบ นะครับพอมันอีกมาอีกสมัยหนึ่งมันมีเครื่องคิดเลขก็ง่ายก็นั่งกดเครื่องคิดเลขปุ๊บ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  ขึ้นมานะครับคล้ายๆฟุตบอลครับเดี๋ยวนี้มีโปรแกรมซอฟต์แวร์วิเคราะห์ฟุตบอลว่า อ่ะอย่างเช่นเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์ลิเวอร์พูลยิงครึ่งแรกสิบห้าประตูสเปอร์ยิงแค่แค่แปดประตูสเปอร์มักจะชอบยิงนาทีที่เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ สามสิบห้าประตู คนที่ยิงประตูมากที่สุดของลิเวอร์พูลก็คือคนนี้คนนี้ฟิมิโน่หม่งมากที่สุดให้กับหงแดงลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยมันก็ตีเป็นค่ามานะครับซึ่งก็มีหลากหลายเลยคนที่ยิงเยอะสุดคนที่ทุ่มบอลเยอะสุดอะไรแบบนี้นะฮะใครอยากลองทักเข้ามาได้ครับโปรแกรมวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเจ๋งมากก็สู้กับมันเนี่ย เมื่อวานมันสู้ผมไม่ได้หรอกเมื่อวานเนี่ยมีคู่ที่น่าสนใจเลยก็คือ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลที่บอกว่าเอ่อ <coughs> ชนะ แน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายชนะไปสองประตูต่อหนึ่งด้วยการที่มีเสียงเชียร์จากบรรดาเดอะคอปก็ช่วยได้นะครับแม้ว่ามูรินโญ่จะมีโอกาส พลิกแซงหลายรอบแต่ว่าเบิร์กไวน์ยิงไม่เข้านะครับเมื่อวานนี้ผมบอกว่าอาร์เซนอลไม่ชนะเซาแธมป์ตันแน่นอนสุดท้ายเกือบแพ้เลย นะครับเสมอไป หนึ่งหนึ่ง แล้วก็บาเยิร์นชนะแค่ลูกเดียว นะครับอ่ะมาวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเว็บไซต์ Vegas Live Fanpage โทจานผมจะพูดถึงแมนยูเยอะหน่อยวันนี้ไปคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงกันเลยฮะ วันนี้เนี่ยเชื่อว่า ข้างหลังเนี่ยอเล็กเตเลสจะได้ลงสนามลูกชอเล่นมาแล้วกับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้วันนี้ต้องการเกมรุกเพราะเจอทีมบ๊วยนะครับเตเลสจะลงมามิซาก้าแม็กควายเล่นเริ่มเหมือนเดิม นะครับตรงกลางตรงกลาง เอ่อเชื่อว่าเฟร็ดเป็นตัวยืนครับ นะครับ น่าจะยังจับคู่เหมือนเดิมก็คือเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่ไว้ก่อน นะครับข้างหน้าสามคนวันนี้มาซิยาวเก่าเป็นตัวจริงครับซ้ายแรดฟอร์ดขวาเป็นเมสันกรีนวูดครับหน้าต่ำก็คือบรูโน่เฟร์นันเดส ชุดก็น่าจะคล้ายๆเดิมเพราะพักมาเยอะ สี่ห้า วัน พักเสาร์อาทิตย์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พฤหัสบดีโอ้โหพักเกือบห้าวันเลยนะฮะก็ต้องแบ่งเป็นสองชุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแมนยูเจอกับลีดส์ในวันอาทิตย์เลยเพราะฉะนั้นพักเยอะแต่เดี๋ยวก็ต้องเตะถี่อีกแล้วนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับไม่น่าจะสู้แมนยูได้ผมเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยของโอเล่ถ้าใครเป็นแฟนปีศาจแดงนะจะทราบว่าเวลาโอเล่ได้เตรียมทีมนานๆไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์หนึ่งหรือว่าพักเบรกทีมชาติสอง week เนี่ยกลับมาเล่นดีตลอดครับคือเป็นคนที่ต้องการเวลาแต่ถ้าเล่นถี่ๆมักจะแย่วันนี้ผมว่าแมนยูชนะเชฟยูแน่นอนลุ้นลูกที่สองลูกที่สามได้เลยครับ ขณะที่คู่แรกครับของพรีเมียร์ลีกวันนี้ตีหนึ่งตรงเนี่ยจะเป็นวิลล่าเจอกับเบอร์ลี่ครับผมมองว่าเบอร์ลี่ของชอนไดเนี่ย comeback แล้วนะครับเล่นดีขึ้นเกมรับเหนียวมากนะครับทั้งทาคอฟสกี้แล้วก็เบนมีและยังมี เอ่อทางฝั่งนิกโป๊ปอีกซึ่งทำให้ผ่านยากเลยนะตอนนี้ผมว่าวิลล่าไม่ชนะเบอร์ลี่ครับวันนี้ <coughs> เบอร์ลี่มีแต้มออกไปและคู่สุดท้ายโรม่าจะชนะโตริโน่ครับนี่คือสามคู่เว็บไซต์ Vegas Live แฟนเพจโทจานอย่าลืมนะครับใครอยากลองโปรแกรมวิเคราะห์บอลทักเข้ามาได้เลยสวัสดีครับ